น้ำท่วมเขาว่าดีกว่าฝนแล้ง จริงเหรอ <laughs> สวัสดีครับทุกคนนะครับ อยู่ ในช่อง NINALAW นะครับ อยู่กับผมสัญชัยนะครับ ผมมีคดีมาฝากเป็นอุทาหรณ์นะครับ คดีปกครองพันเคสนะครับ อี พี ที่สามสิบเอ็ด แล้วนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ น้ำเรื่องน้ำท่วมนะนะครับ ถูกตัดสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือ เงิน เยียวยาอุทกภัยก็ว่าไป เพราะว่า ไม่ได้ถ่ายภาพบ้านเป็นหลักฐานน้ำท่วม เฮ้ย เสียดายเสียใจนะครับ มาดูว่าคดีนี้มันจะเป็นยังไง อ่ะ มาดูข้อเท็จจริงนะ ปกติแล้วเนี่ยเวลาน้ำท่วมเนาะ หน่วยงานก็จะมา มอบเงินช่วยเหลือนะครับ คล้ายๆว่าเยียวยาฟื้นฟู แบบ คือน้ำท่วมทำอะไรไม่ได้เนาะนะครับ เข้าใจเลย ไปไหนก็ไม่ได้นะ ต้องอาศัยเรือ เบิกเงินเบิกอะไรนี่ โอ้ยลำบากแน่ๆ จะไปถอนที่ไหนล่ะมันท่วมไปหมดนะครับ การเดินทางจะซื้อของที่ไหนก็ไม่ได้หมด นะครับ แล้วก็ ยิ่งต้องใช้งบประมาณนะครับ ยิ่งต้องใช้งบประมาณในการเช่นอาจจะสร้างบ้าน หรือซ่อมแซมบ้านอะไรอย่างนี้นะครับ หน่วยงานรัฐนี่ก็ต้องเข้ามาช่วยนะนะครับ ผู้ประสบภัย มีคดีหนึ่งนะครับ ผู้ฟ้องคดีเนี่ย เป็นผู้ประสบภัยนะครับ น้ำท่วมนี่แหละ เป็นคนหนึ่งเลย หนึ่งในนั้นนะครับ ก็ การจะรับเงินเนาะ มันก็จะมีการลงทะเบียนนะครับ แล้วก็จะมีคณะ คณะกรรมการ คณะทำงานนั่นแหละนะครับ ในการตรวจสอบผู้ประสบภัยพิบัติ มาตรวจสอบว่า เอ่อ เขาอยู่ในพื้นที่น้ำท่วม เขามีชื่อ มีบ้าน มีอะไรจริงหรือเปล่าอะไรนะครับ โดยทั้งนี้นะครับ จะมี เอ่อ เงื่อนไขในการตรวจ ประเด็นมันก็คือว่า เอ่อ หนึ่ง เขามีชื่อแนวทางสำรวจนะ คืออำเภอนี่ก็ส่งแจ้งแนวทางสำรวจ ข้อมูล ราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนเข้ามา โดย ให้ใช้ภาพถ่ายนะครับ เป็นแนวทางนะ ให้ใช้ภาพถ่ายหลักฐาน ทรัพย์สินที่เป็นหลักฐานนะครับ ว่าเออเขามี ทรัพย์สินแบบนี้นะแบบเขาได้รับความเสียหายนะครับ หรือถ้าไม่มีนี่ ก็ต้องให้คณะกรรมการผู้มีหน้าที่ตรวจสอบยืนยันและรับรอง นี่นะอำเภอมีแนวทางแนวทาง เป็นหนังสือน่าจะเป็นหนังสือเวียน แนวทางปฏิบัติอะไรอย่างนี้แหละนะครับ ปรากฏว่าคณะกรรมการนี้ก็ไม่ส่งชื่อของผู้ฟ้องเข้า เข้าไปไม่มีรายชื่อส่งให้แก เรื่องนี้เป็นเกี่ยวกับ อบต.นะในหน่วยงานอบต.ก็ไม่มีรายชื่อเข้าไปก็ไม่ได้เงินเนาะ โอ้เสียดายจัง ผู้ฟ้องก็เสียใจแหละนะครับก็ยื่นฟ้อง ยื่นฟ้องผู้ว่ายื่นฟ้องจังหวัดนะครับ ยื่นฟ้องกรมการปกครองแล้วก็กรมบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ต่อศาลปกครองเพื่อขอเงินนั่นแหละ ครัวเรือนละ ห้าพัน บาท เนี่ย ใครเคยได้บ้าง <laughs> นะครับ และใครไม่เคยได้บ้าง มาดู ว่า คดีขึ้นสู่ศาล ปกครองสูงสุดเนี่ย ศาลวินิจฉัยวางหลักไว้ยังไง ดูฟังไว้นะครับว่าเป็นแนวทางนะ ศาลปกครองสูงสุดพิจารณาว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยได้ลงทะเบียนนะครับ ขอใช้สิทธิ์รับเงินนะครับ โดยระบุว่าที่พักเขาอ่ะ ที่อาศัยเนี่ยเป็นบ้านแต่ไม่มีไม่มีเลขที่ นะครับ ก็ใช้พักอาศัยใช้ประกอบกิจการก็คือเป็นอู่ซ่อมรถด้วยในตัวนะครับ บ้านก็หนึ่งชั้นนะครับ เนี่ยเขียนไว้แบบนี้ เป็นสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งศาลเห็นว่าสิ่งปลูกสร้างแบบนี้มันมีลักษณะเป็นถาวร ที่ครัวเรือนใช้พักอยู่เป็นประจำโดยไม่มีทะเบียนบ้าน ถือว่าเป็น เป็นครัวเรือนใช้พักอยู่เป็นประจำนะนะครับ ผู้ฟ้อง จึงมีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือ แต่ประเด็นว่าเอาแล้วไม่มีภาพถ่ายจะยังไงอะนะครับ ศาลเลย วินิจฉัยในส่วนนี้ว่าการยื่นภาพถ่ายความเสียหายน่ะ เมื่อมีการจ่ายเงินช่วยเหลือต้อง ต้องถือปฏิบัติตามแนวหลักเกณฑ์ขั้นตอนตามคู่มือการจ่ายเงินช่วยเหลือ ซึ่งคู่มือดังกล่าวไม่ได้กำหนดให้ต้องยื่นภาพถ่ายความเสียหายเป็นหลักฐาน แต่กำหนดให้คณะกรรมการต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงและลงนามรับรอง ความเป็นผู้ประสบภัยอย่างน้อยสองในสาม นี่ หลักเกณฑ์เป็นอย่างนี้ นะครับ จึงเป็นหน้าที่ของกรรมการตั้งแต่แรกเลยเนี่ยกรรมการเนี่ยเลย ที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงต่างๆว่าเขาเขาประสบภัยจริงหรือเปล่านะครับ และในคดีนี้นะ ผู้ฟ้องยื่น ยื่นเรื่องนะครับขอเงินนะครับก่อนที่ จะมีหนังสือ ของอำเภอหนังสือประชาสัมพันธ์ หนังสือเหมือนหนังสือเวียนให้แนวทางปฏิบัตินะครับ ซึ่งมันเป็นหนังสือภายในของส่วนราชการแล้วก็ โดย เป็นหนังสือบอกว่าเอ้าให้เจ้าหน้าที่ขอภาพถ่ายมานะ ซึ่งกรณีแบบนี้จะเอาไปใช้ยันแก่ใช้บังคับกับบุคคลภายนอกก็คือผู้ประสบภัยไม่ได้ ศาลวางหลักแบบนี้ และที่สำคัญ ที่พักอาศัยของผู้ฟ้องคดีก็อยู่ในพื้นที่ที่ถูกประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติ ก็คือพื้นที่ที่มันน้ำท่วม นะครับ แล้วก็บริเวณนั้นนะก็ ท่วมหมดเลยได้รับความเสียหายเหมือนกันเลย และก็ได้รับเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาท ศาลก็เลยวินิจฉัยว่าจึงมีเหตุน่าเชื่อว่าที่พักอาศัยของผู้ฟ้องคดีอยู่ในเกณฑ์ที่จะได้รับเงินช่วยเหลือ นะครับ ก็คือพิพากษาให้จ่ายเงิน ช่วยเหลือดังกล่าวให้แก่ผู้ฟ้องคดี ไปอ่านเพิ่มก็ได้นะครับคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อเก้าสิบห้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเอง ในเรื่องนี้นี่ก็เป็น อุทาหรณ์เป็นประโยชน์สำหรับผู้ประสบภัยนะครับ คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์หรือเอ่อเห็นว่าเป็นประโยชน์กับคนอื่นนะก็แชร์ให้หรือไปเล่าให้ฟังก็ได้นะครับไปแชร์ให้ก็ได้นะครับว่า เออไปดูเขาเรียกว่าดูอะไร ดูข้อกำหนดคู่มือด้วยนะครับ คือตามจริงมัน ถ้ามัวแต่ถ่ายภาพอะเนาะบางทีมันก็จมจมมิดจมมิดหลังคาอย่างเงี้ย มันจะไปถ่ายภาพยังไงอะนะครับ จริงไหม อันนี้ผมก็นั่งตั้งข้อสงสัยเฉยๆนะ ถ้าจะอาศัยแล้วก็ มันก็ไม่มีกระจิตกระใจไปวิ่งถ่ายภาพอ่ะ <coughs> คน คนน้ำท่วมนะ <coughs> เขา เขาเขาหนีตายกัน <coughs> นี่แล้วก็คิดถึงสภาพความเป็นจริงเนาะ ดังนั้นการช่วยเหลือเยียวยาก็ต้องมีทางเลือกยืดหยุ่นแบบนี้แหละนะครับถูกและต้องแล้วแหละนะครับ เจตนาคืออยากช่วยเหลือเขาจริงๆคนที่ประสบภัยจริงๆดังนั้นแค่ภาพถ่ายไม่มีภาพถ่ายแต่ก็อาศัยวิธีการยืนยันรับรองเอา มีหลักฐานหลายๆอย่างประกอบกันก็คงน่าจะได้นะครับ แบบแบบที่ศาลวินิจฉัยแบบนี้แหละผมว่าก็เป็นธรรมกับ กับผู้ประสบภัยดีนะครับ แล้วก็ อีกมุมมองหนึ่งก็คือกรณีเจ้าหน้าที่ กรณีเจ้าหน้าที่ใช้ดุลพินิจในการวินิจฉัยนะครับ โดยคณะกรรมการเนี่ยคณะการทำงานตรวจสอบประวัติอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็คงเป็นครับ ผมคิดว่านะ ก็น่าจะเป็นคณะกรรมการที่อยู่ในพื้นที่ ก็น่าจะ เห็น หรือสืบนะครับว่าใครเป็นใครนะครับ สืบจากผู้ใหญ่บ้านสืบจาก ชาวบ้านใกล้ชิดบ้านใกล้เรือนเคียงสืบว่าเขาอยู่ในพื้นที่แล้วเขาประสบภัยจริงอะไรเงี้ย หรืออาจจะเป็นกรณีแบบน้ำมิดเลย มองไม่เห็นเลยอะไรเงี้ย มันมีหลายข้อเท็จจริงเนาะ ถ้าเจตนาอยากจะช่วยเหลือเขาจริงๆก็คิดว่าน่าจะ เอ่อปรึกษาก็ได้ คณะกรรมการคณะทำงานเนี่ยก็ไปปรึกษาผู้มีอำนาจแต่งตั้งอะไร หรือผู้มีอำนาจเหนือผู้บังคับบัญชาเหนือขึ้นไปก่อนก็ได้นะ ผมคิดว่าแบบนั้นนะนะครับไปตัดสิทธิ์เลยไม่ส่งชื่อเขาเลยนี่ มันยังไงอยู่ <laughs> เขาก็เดือดร้อนจริงๆนะนะครับ โอเค เรื่องนี้ คอนเซปต์ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับแต่เป็นน่าจะเป็นประโยชน์ น่าจะเป็นประโยชน์เวลาเออบางทีเราก็ไม่มีภาพถ่ายไปเนาะ นะครับ กล้องก็ เออ <laughs> ตกน้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองดูแนวคำวินิจฉัยนี้เป็นแนวทางนั่นเอง เจตนาผมมีเพียงแค่นี้นะครับ เอาแนวคำพิพากษามาเป็น ไกด์นำทางนะครับเวลาแก้ปัญหา แบบนี้แหละ จะได้ตัดสินใจถูกแนวทางอะไรมีแหล่งสืบค้นข้อมูลอะไรอย่างนี้สืบค้นต่อนะครับ น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านหลายๆทุกท่านเลยนะครับโอเคถ้ามีคลิปใหม่ดีๆผมจะมานำเสนอต่อนะครับสำหรับคลิปนี้เพียงแค่นี้นะสวัสดีครับ